สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เจอชายฉกรรจ์ดักรอ ต๊ะ นารากรเดือดฝากถึงผู้บงการหลังเจอชายฉกรรจ์ 2 คน ดักรอหน้าสตูดิโอ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้เผยเหตุการณ์ที่เจอหลังอัดรายการดราม่าวันนี้เจอชายฉกรรจ์ 2 คน ดักรอหน้าสตูดิโอ ระบุว่าประกาศตรงนี้ใครเป็นผู้บงการให้ชายฉกรรจ์ 2 คนขี่จักรยานยนต์มาดักรอเราหน้าสตูดิโอหลังจบรายการดราม่าวันนี้ เมื่อคืนนี้เราไม่รู้ว่าคุณมีเจตนาอะไร แต่ถ้าคุณคิดจะทำร้ายหรือข่มขู่ให้เรากลัว ก็ถือว่าคุณบรรลุวัตถุประสงค์แล้ว เมื่อคืนเราโชคดีที่รอดจากชายฉกรรจ์ 2 คนนั้นมาได้ แต่ถ้าคุณยังไม่หยุดและเกิดอะไรขึ้นกับเราจนถึงแก่ชีวิต เราเขียนพินัยกรรมไว้แล้วว่าใครเป็นผู้บงการหรืออยู่เบื้องหลังการสั่งการให้คนมาดักข่มขู่ทำร้ายเรา คุณจะต้องรับมรดกเลี้ยงดูหมาทั้งหมด 7 ตัวของเราอย่างดีเหมือนที่เราเลี้ยง ต้องให้กินอาหารเกรดซุปเปอร์พรีเมียม ต้องพาไปหาหมอรักษาโรคประจำตัว ให้ยากันเห็บหมัดทุกเดือน ฉีดวัคซีนประจำปี พาไปเดินออกกำลังกายทุกเช้าเย็น จำไว้ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเป็นห่วงอย่างมากมาย ชาวเน็ตสอบถามเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ต๊ะ นารากร ก็ตอบว่าเรื่องจริงค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ